สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณ มาเล่นพีคีพีเดพีคาดิฉันเคยวันนี้มาใน topic content ที่ว่า เขาจะติดต่อมาหาเราไหมภายใน เจ็ด วันนี้ นับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนะคะ จะติดต่อสื่อสารทางใดทางหนึ่งก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นการโทรหรือทักข้อความมา หรือมีการแสดงออกที่สื่อสารถึงคุณที่คุณรู้สึกได้นะคะ ก็เลือกจากสองสัญลักษณ์นะ เป็นการ์ดนะคะ เออเป็นการ์ดเนาะนี่ Ace of Cups อันนี้ The Lovers เนาะคุณเลือกเอาว่าคุณต้องการการ์ดใบไหนที่จะเป็นผลการทำนาย อาจารย์จะดูให้ว่าเขาจะติดต่อมาไม่ติดต่อมา แล้วก็จะเป็นยังไงต่อนะคะ โอเค เลือกได้แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบแรก Ace of Cups หนึ่งถ้วยนี้นะคะ กับ Topic Content ที่ว่า เอ่อเขาจะติดต่อมาหาเราไหมใน เจ็ด วันนี้นะ ใน เจ็ด วันนี้ โอเค ไปดูที่สถานการณ์คุณและเขาก่อน เป็นดวงแบบโดยรวมเนาะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันมาก ดูขำๆก็พอนะคะ โอเค Five of Cups อืม King of Pentacles คุณอาจกำลังรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาเป็นนะ คนคนนี้คนที่คุณดิวด้วยจะเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดี หรือมีความเป็นตัวตน มีความเป็นตัวเองสูง เป็นหัวหน้างานเจ้าของกิจการ คือแน่นอนเขามีอีโก้เยอะเนาะ ผิดหวังกับเขาในการที่เขาแบบมีแบบอีโก้มากๆ เออ ไม่คิดจะลงหรือจะยอมให้คุณบ้างเลยนะคะ Five of Cups King of Pentacles Death Nine of Cups Five of Cups สี่ถ้วย อืม คือกับการที่เงียบหายไปของคุณ หรือการที่คุณห่างจากเขาหรือความสัมพันธ์นี้บางคู่บางเคสอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้นะคะ จบเป็นกันไปแล้วก็ได้ หรือจะเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์เนี้ยก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์ที่คุณและเขาที่มีต่อกันเนี่ย คือเขาไม่คิดจะสนใจ คือไม่คิดจะติดต่อสื่อสาร หรือจะปล่อยให้ความสัมพันธ์นี้จบไปเลยเหรอ คุณมองเขาในลักษณะแบบนี้ แล้วเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้ตัวเลือกเยอะ ในความสัมพันธ์ดูดีมี เอ่อ ดูดี friendly นะคะ ดูเหมือนเขาไม่สนใจไม่แคร์คุณเลยเนาะ อืม Nine of Wands Ten of Wands Wheel of Fortune Nine Pentacles The Emperor ตัวคุณเองก็ไม่ได้มีการ take action ไปในความสัมพันธ์ คุณก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ ไอ้คุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณน่ะ ขอดู Emperor หน่อย แต่พลังงานเขาเหมือนเขาอยู่เหนือคุณเนาะ ตอนเนี้ยภายในใจคุณไพ่สลับกันได้เนาะ เออ ภายในใจคุณน่ะยังแบบรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ ความสัมพันธ์นี้อาจารย์รู้สึกได้ว่าน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาก เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้มีสถานะอะไร แต่คุณน่ะมองเขาว่าเป็นคนที่ใช่ ครั้งหนึ่งคุณเคยให้ความสำคัญกับเขาในระดับที่ว่าเหมือนว่าอยากจะ เลือกเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับ เอ่อ สุดท้ายของความรู้สึกของคุณเนาะ The Hermit อืม ถามว่าตอนนี้นะ ภายนอกของคุณไม่สนใจก็จริง แต่ภายในคุณยังนึกถึงยังคิดถึงเขาอยู่ นะ ยังนึกถึงยังคิดถึงเขาอยู่ ยังเขายังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณอยู่ เนาะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกผิดหวังกับเขาหรือเซ็งกับเขามาก หรือบางทีคุณอาจจะยังไม่ปล่อยวางความรู้สึกเดิมๆ ที่คุณรู้สึกได้ว่า คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณทำทุกอย่างเพื่อเขา ให้ priority ให้ความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาละเลยไม่เคยให้ความสำคัญกับคุณเลย และตอนนี้เขาก็นิ่งเฉยกับคุณมาก ถึงแม้ความสัมพันธ์นี้มีการเงียบการห่างหรือการหายไปพอสมควร เขาก็ไม่มีคิดจะติดต่อสื่อสารอะไรกับคุณเลยนะคะ อืม คุณทำงานหนักมากในเรื่องของความสัมพันธ์ พยายามเพื่อคนคนนี้ มานาน และตอนนี้ถึงคุณจะปลีกตัวออกจากเขาหรือออกจากชีวิตเขาเงียบไปจากเขา หัวใจคุณก็ยังอยู่กับเขาอยู่เลย ความรู้สึกคุณก็ยังอยู่กับเขาอยู่เลยนะคะ เขาหรือคุณเนี่ยจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกร เอ่อ ราศีพิจิก ราศีเมษ ราศี เมถุน เอ่อ The Hermit ราศีกันได้ โอเค เราก็มาดูกันว่าตอบ topic content เนาะเขาจะติดต่อ มาหาเราไหมในเจ็ดวันนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร เอ่อ จะเป็นในลักษณะไหนก็แล้วแต่ที่เป็นการส่งสัญญาณว่าเขาสื่อถึงคุณนะคะ ย้ำ ย้ำ ดวงแบบโดยรวม <laughs> นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนหรือดวงนี้ไม่ใช่ดวงของคุณเลยนะ โอเค อาจารย์เปิดคอร์สสอนอ่านไพ่ เอ่อ มหัศจรรย์แห่งไพ่ทาโร่นะคะ คอร์สกลุ่ม แล้วเนาะ เราจะเรียนกันในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจอยากจะเรียนนะ ลงเรียนกับอาจารย์ในเรื่องของการอ่านไพ่ทาโร่นี่นะคะ ถ้าคุณใส่ใจตั้งใจเรียนจริงๆ อาจารย์มีทั้งไฟล์ พี ดี เอฟ และคลิปวิดีโอให้ คุณสามารถทบทวนหรือเรียนย้อนหลังได้ตลอดชีวิต ถ้าคุณใส่ใจจริงๆ คอร์สอาจารย์จบเลย เรียนที่เดียวจบเลยนะ ทำความเข้าใจให้ได้ อาจารย์จะสอนวิธีการวางไพ่ร้อยเรียงไพ่ให้กับคุณนะ การร้อยเรียงไพ่ เพราะว่าคนเรามันเปิดไพ่ได้แหละ แต่ห้าถ้วย King of Pentacles Death มันร้อยเรียงยังไงอ่ะ เออ เป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะเรียน เอ่อ คอร์สเรียนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ ก็ทักมาที่ ไลน์ Official จะมีแอดมินมาตอบขอรายละเอียดกับน้องแอดมินได้นะคะ โอเค อ่ะ ไปต่อ เขาจะติดต่อมาหาเราไหมคะในเจ็ดวันนี้ Nine of Swords Nine of Swords Four of Wands อาจารย์ว่าเขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ ในเจ็ดวันนี้เนาะ เออ Queen of Wands Ten of Swords เขาจะติดต่อมาหาเราไหม Nine of Swords The Tower Four of Wands Four of Swords อืม Seven of Swords Three of Swords โอเค ขอดู The Tower อีกใบนะ ขอดู The Tower อีกใบ Ace of Cups อาจารย์บอกเลยว่าเขาจะติดต่อมา หน้าไพ่นี้นะคะ ซึ่งไม่รู้หน้าไพ่ใคร แล้วก็ไม่ได้ตรงกับทุกคนก็ต้องพูดคำนี้เนาะ เพราะว่ามีการยื่นถ้วยจากคุณแล้วนะ เขาจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากคุณ เออ มาหาคุณนะ มาหาคุณหรือในยะหนึ่ง ถ้าไม่ได้ติดต่อสื่อสารแบบโดยตรง อาจารย์รู้สึกแบบนี้ เหมือนคุณจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานนะ เหมือนจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงาน เอ่อ จะมีการที่แสดงออกจากเขาในลักษณะที่สื่อสารถึงคุณ เหมือนว่าแสดงออกพาดพิงไปถึงคุณเนาะ ให้คุณได้รู้สึกว่าเขาเปิดทางให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์แล้ว เป็นในลักษณะนี้อาจจะไม่ได้คอนแทคคุณโดยตรง แต่อาจจะติดต่อผ่านเพื่อนหรือกลุ่มที่คุณเจอกันเจอกันอยู่เนาะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงนี่นี่สื่อสารถึงฉันแล้วเหรอ เธอ take action ติดต่อหาฉันแล้วเหรอ ในลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วว่าความสัมพันธ์ก็คือยังเป็นเช่นเดิมเนาะ มันมันก็ยังมีการเว้นระยะห่างต่อกันอยู่เนาะ ตัวคุณเอง คือเขาจะติดต่อมา แต่จะไม่ได้ contact แบบโดยตรงนะคะ อาจารย์มองว่ายังไม่ได้ contact แบบโดยตรง แต่คุณจะรู้สึกได้ว่า เอ่อ เขาสื่อถึงคุณนะ เหมือนสื่อทางอ้อมเนี่ย สื่อถึงคุณ Nine of Swords Ten of Swords ตัวเขาเองกับการที่คุณเงียบหายไปใช่ว่าเขาจะแบบสบายใจ มีความสุข มีความคิด คิดถึง คิดถึงคุณมากๆ เขายัง move on จากคุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์รู้สึกได้ว่าในเจ็ดวันนี้เขาจะมีการแสดงออกท่าทีเหมือนการสื่อถึงคุณ สื่อถึงคุณว่าเขายังต้องการคุณให้กลับมาในความสัมพันธ์อยู่ แต่มันจะไม่ชัดมาก อาจารย์พูดอย่างนี้ดีกว่า มันจะไม่เหมือนกับว่าส่งไลน์หรือส่งข้อความแบบโดยตรงนะ แต่จะเป็นการส่งแบบอ้อมๆ หรือแสดงออกแบบอ้อมๆว่าให้มาสื่อถึงคุณในลักษณะแบบนี้ คุณเองก็ เออ จะส่งตรงๆก็ไม่ส่งนะ เออ จะง้อตรงๆ หรือจะบอก เออ ทักทายหาตรงๆก็ไม่ทำเนาะ ต้องทำให้แบบว่าให้เราคิดไปเอง หรือนึกเอาเองว่า เออ ตกลงนี่สื่อมาถึงฉันใช่ไหม ในรูปแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์สรุปให้ได้ว่าในเจ็ดวันนี้เขาจะติดต่อหาคุณไหม อาจารย์ว่าเขาจะติดต่อในลักษณะที่ไม่ได้เข้ามาหาคุณได้โดยตรง อาจจะผ่านแวดวงกลุ่มเพื่อนหรือกลุ่มรอบข้างของคุณนะคะ เพื่อสื่อถึงคุณ โดยที่คุณก็ เฮ้ย ตกลงนี่คือเธอ สื่อสารถึงฉันไหม contact ถึงฉันใช่ไหม ในลักษณะนี้ แต่บอกเลยถ้ามันมีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น นั่นเขาสื่อถึงคุณ อาจารย์บอกนี้นะว่านั่นเขาสื่อถึงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็สรุปให้ในลักษณะแบบนี้เนาะ แต่ตัวคุณเองก็ไม่แน่ใจสรุปยังไงแบบไหน แต่ถ้าเกิดมีคุณสัมผัสได้ว่าเขามีการเออแสดงออกหรือสื่อสารในลักษณะที่ไม่ได้โดยตรงหาคุณ แต่ดูเหมือนสื่อถึงคุณนั่นใช่แล้ว นะคะ ในเจ็ดวันนี้จะมี เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ โอเค ก็จบให้ เป็นดวงแบบโดยรวม ง่ายๆ จบสั้นๆ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันมาก แต่ความสัมพันธ์อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณและเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนาะ เกินคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ third party มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยนะ เขากลับมาก็ยังให้ความสัมพันธ์คุณในลักษณะ ลักษณะคล้ายๆดังเดิมนะคะ อ่า โอเค ก็จบเรียบร้อย เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้เนาะ ก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็รายละเอียดก็คือ ไลน์ Official แอดมาก็ดูรายละเอียดแล้วก็จองคิวกับอาจารย์หรือเออทักถามแอดมินไว้ได้นะหรือแอดมินก็ให้คิวคุณก็ได้นะคะ ก็สนใจก็ ไลน์ Official หรือสนใจกับการที่จะจองที่เรียนก็ทักถามแอดมินก็จองกับแอดมินได้นะคะ ไลน์ Official เช่นเดียวกันนะ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กับ Topic Content ที่ว่า เขาจะติดต่อมาหาเราไหมใน เจ็ด วันนี้นับตั้งแต่วันที่คุณดูคลิปนะคะนะก็เป็น timeless สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ โอเค เปิดมาเมื่อไหร่ก็นับแต่เมื่อวันนั้นเลยเนาะเอามาวางนี้เนี่ย The Lovers อืม ดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะไปตอบผลการทำนายเนาะ เป็นดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก ขอดูหน่อยค่ะ เขาจะติดต่อ เออ ดูสถานการณ์ คุณและเขากับ topic content ที่ว่า เขาจะติดต่อมาหาเราไหมภายในเจ็ดวันนี้นะ Nine of Wands คุณก็ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ อาจารย์ขอมองว่าเป็นคุณเนาะไพ่สลับกันได้หรือจะเป็นเขาก็ได้นะคะ Queen of Wands ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เหมือนคนทำงานในความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจนกันมาก เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีสถานะ Knight of Swords เนาะ The Moon ความสัมพันธ์นี้มีปัญหากับเรื่องการคำพูดคำจาการเจรจา อาจจะมาจากเขาก็ได้ที่คนที่เป็นมุทะลุหรือในย่านหนึ่งความรู้สึกตรงนี้นะคะ เป็นไว้ได้ว่าตอนนี้คุณมีการหาการเงียบการหายกันไป การนิ่งๆเฉยๆกันไป ที่คุณหายไปหรือนิ่งไปอาจจะมาจากตัวเขาที่เป็นต้นเหตุในการใช้คำพูดคำจาที่ไม่รักษาน้ำใจคุณนะทำให้คุณรู้สึกได้ว่าคุณไม่ได้มีความสำคัญในความรู้สึกของเขาเลย นะ ก็เลยมีการเงียบๆหายหายกันไป และอาจารย์บอกว่าก็จะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนเนาะอืม Four of Wands อาจจะรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงาน เป็นความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีปัญหาก็ได้นะคะ หรือปัญหาที่คุณชอบทะเลาะเบาะแว้งกันเอง เป็นเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำซากวนกลับมาหาคุณตลอดแล้ว ตัวคุณนะบอกเลยนะ ตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าเลยกับการที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขา Queen of Wands Three of Swords เนาะมันเจ็บอะกับการว่าเราให้เขาเต็มที่เต็มร้อยแต่สิ่งที่เขาให้มา เขาไม่เคยรักษาหรือถนอมเอ่อความรู้สึกของเราเลยเออ Knight of Swords Four of Swords เหมือนแบบทำอะไรไม่คิดนะ คนที่คุณดิวด้วยประมาณว่าทำอะไรไม่คิด ไม่คิดหน้าคิดหลังคิดแต่เอาแต่เหมือนแบบตัวเองพอใจที่ทำไงก็ทำแบบนั้นนะคะ เอ่อ The Moon The Sun The Fool The Moon The Sun The Fool ขอดูหน่อย ขอดู The Sun เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมากๆเลยเนาะอืมอยู่ในสภาวะอึมครึมขอดู The Sun หน่อยที่จริงก็เห็นแล้วแหละ คุณคุณก็รู้แหละว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหน คุณไม่ได้มีความสำคัญกับเขาเท่าไหร่ตัวคุณรู้สึกนะ คุณมองแบบนี้ เพราะจากการที่เขาแสดงออก take action กับคุณดูเหมือนไม่ให้คุณค่าคุณเลยนะ แต่คุณเลือกที่จะมองข้ามผ่านไป เลือกที่จะไม่ได้สนใจมัน เออ ก็ไปอย่างนี้ก็ได้ ไปสบายสบายก็ได้ เดี๋ยววันหนึ่งคุณคิดเองว่ามันจะดีขึ้น แล้วมันก็ไม่เคยดีขึ้นสักทีนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์รูปร่างดี มีคนเข้าหาเยอะ หรือตรงนี้ในความเป็นเขามีเสน่ห์ คุณก็เลยดึงดูดคุณให้คุณไม่ไปไหนจากเขานะคะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ราศีมีน ราศีตุลได้เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันกับ topic content ที่ว่าเขาจะติดต่อมาหาเราไหมภายในเจ็ดวันนี้ การติดต่ออาจจะเป็นหลายช่องทาง contact มาส่งข้อความมาโทรมาหรือแสดงออกทางด้านอื่น เดี๋ยวอาจารย์จะดูจากไพ่ให้ แล้วก็เป็นดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ต้องบอกแบบนี้ดวงแบบโดยรวมไม่ได้ตรงกับทุกคน โอเค ก่อนที่เราจะไปอยู่ผลผลการทำนาย อ่า แจ้งข่าวอาจารย์เปิดคอร์ส เอ่อ เรียนอ่านไพ่ทาโร่นะ มหัศจรรย์แห่งไพ่ทาโร่ คอร์สกลุ่มนะคะ ปีหนึ่งจะเปิดไม่กี่ครั้ง อาจจะสองครั้งสามครั้ง หรืออาจจะเปิดแค่ครั้งเดียวก็ได้ <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่นะ เอ่อ อยู่ที่ว่าอาจารย์งานเยอะงานน้อยนะคะ ถ้างานเยอะมากอาจารย์อาจจะไม่ได้เปิดคอร์สบ่อยๆ เนาะ ปีที่แล้วก็เปิดแค่สองครั้ง อ่า ราคาคอร์สอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีไฟล์ พี ดี เอฟ มีคลิปวิดีโอเรียนย้อนหลังตลอดชีวิต ถ้าคุณตั้งใจเรียนจริงๆ คุณสามารถอ่านไพ่ได้เหมือนอาจารย์เลยค่ะ นะ ตั้งใจเรียนฝึกฝนจริงๆ คุณจะสามารถอ่านไพ่ได้เหมือนอาจารย์ เจาะลึกถึงความรู้สึกผู้คนได้เลย หรือรู้ดูเหตุการณ์ล่วงหน้าก็ได้ อาจารย์ซึ่งอาจารย์ก็ใช้การดูดวง เอ่อ ที่อาจารย์ เอ่อ ดูอดีตปัจจุบันอนาคตเนี่ย ที่อาจารย์คิดมาเนี่ย เอ่อ ในลักษณะแบบเนี้ย ดูเหตุการณ์ตัวเอง อาจารย์ชอบดูเรื่องเงิน <laughs> แนวโน้มจะเป็นยังไง หรือเวลาอาจารย์จะเดินทางไปไหน อาจารย์ไปทำบุญทำที่ไหนเนี่ย เดินทางออกจากจังหวัดเนี่ย หรือต้องไประยะทางที่มันไกลมากเนี่ย อาจารย์จะเปิดไพ่เลยว่าไปแล้วมันจะปลอดภัยไหม เดินทางมีปัญหาอะไรไหม ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกดีสบายใจขึ้นเนาะ ถ้ารู้ว่ามันมีปัญหาอะไรนู่นนี่เราก็จะได้แก้ไขหรือจะทำเหตุและปัจจัยอะไร ที่มันจะพอจะเออรับ เออรับเหตุการณ์ตรงนั้นได้นะคะ ก็ทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้นเนาะ อ่ะโอเค ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์ Official จองที่เรียนกันได้เนาะ เราจะเรียนกันไปเดือนกุมภาพันธ์ อ่ะ มาดูกันที่ว่า ภายในเจ็ดวันนี้เขาจะติดต่อมา มาหาเราไหมในเจ็ดวันนี้ ดูแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก ติดต่อมาไหมคะในเจ็ดวันนี้นะ Chariot ไม่รอดค่ะ ความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นคนที่เอ่อรู้จักการแตกต่างทางด้านเชื้อชาติศาสนาภาษาระยะทางทัศนคติเนาะเออเป็นไปได้สูงนะระยะทางเป็นปัญหาถ้าเกิดห่างไกลกันหรือมีการเงียบหายกันไป อาจจะมีการเจอกันเลยก็ได้นะ เจอกันแบบตัวเป็นๆเลยก็ได้นะคะ ถึงขนาดนั้นเลยนะ มีการเดินทางเข้ามาหากันได้ด้วยนะ The Lover ติดต่อมาแน่นอนค่ะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าถ้าไม่ได้เจอตัว อาจารย์ก็บอกว่าเป็นข้อความมาแน่ ชัวร์อันนี้หน้าไพ่นี่นะ ไม่รู้ของใครเด้ออ่านตามไพ่เพราะหน้าไพ่นี่คือมาแน่นอน เข้ามาแน่นอนคุณหายไปเหอะ ในเจ็ดวันนี้เขาติดต่อคุณมาแน่นอน Chariot The Lover Three of Cups แต่จะเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่เออเหมือนเดิมนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Third Party ก็ได้ หรือ Friend with Benefit เกินกับคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟน หน้าไพ่นี้ก็คือนะมันจะมีการติดต่อมา อาจารย์รู้สึกได้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีรักเราสองสามคนจังเลยอะ่ะ มีทั้ง Chariot และ Strength เพราะมันแตกต่างด้วยเชื้อชาติศาสนา เอ่อภาษาระยะทางนะคะ อืม เป็นคู่ที่มันแบบ เป็นคู่ เป็นคู่กันแต่เป็นเหมือนไม่ใช่คู่นะในลักษณะแบบนี้ โอเค Ten of Wands Queen of Pentacles คุณนิ่งคุณสวยไปเลยนะคะ เอ่อ The Magician Queen of Swords เขาดู Queen of Swords ไป Queen of Wands โอเค นะคะ อาจารย์รู้สึกได้ว่าเขา เอ่อ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะ ติดต่อสื่อสาร contact มาเลยนะ อาจารย์รู้สึกว่าอย่างชัดเจนด้วย ไม่ได้ว่าอ้อมค้อม บางคู่บางเคสไปหากันได้ก็จะหา หรือเจอกันในที่เรียนที่ทำงานก็จะเจอกันแบบ contact กันแบบชัดๆนะ ก็ต้องบอกแบบนี้เลยนะ เป็นการแสดงออกชัดๆว่า เออเขาง้อคุณหรือเขาแสดงออกกับการที่ว่าไม่อยากให้คุณไป ไม่ได้เสียคุณไปเนาะ จากการที่ว่ายังไงเขาก็ยังชอบคุณอยู่ดี ต่อให้คุณจะเป็นความสัมพันธ์ที่รักไม่ชัดเจนรักในความลับจับต้องไม่ได้ก็เถอะ The Lover Queen มาเถอะการที่คุณนิ่งเฉยหรือคุณไปพัฒนาตัวเอง มันมีเสน่ห์และเป็นแรงดึงดูด ให้เขาที่ ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากเสียคุณไป เออราชินีเหรียญน่ะใครจะเสียได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณไปวิ่งไล่ตามในความรักสวยๆแพงๆอะไรที่ทำให้คุณดูดีมีคุณค่าคุณทำไปมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขายิ่งอยากได้คุณเพราะฉะนั้นในความที่เป็นคุณตรงนี้ทำให้เขารู้สึกเกรงใจ เกรงใจว่าคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นกลัวคุณจะไปจากเขาเขาก็ต้องติดต่อหรือดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ก่อนนะถึงแม้ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นในลักษณะที่เกินกับคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนเออ friend with benefit แต่เขาจะแสดงออกคุณที่พิเศษแน่นอนนะอาจจะไม่ได้ง้อแบบโอ้โหเธอจ๋ากลับมาเถอะในความสัมพันธ์ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่จะง้อในลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกดี ที่ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเขาแสดงออกชัดเจนว่าเขาต้องการคุณเนาะ Strength แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์แต่ตัวคุณเองต่างหากนะอาจารย์เห็นนี่ Queen of Swords King of Wands คุณเองต่างหากค่ะเว้นระยะห่างให้กับเขาให้คุณค่าเขาลดน้อยถอยลงไพ่สลับกันได้นะไพ่สลับกันได้ให้คุณค่าเขาลดน้อยถอยลงทำให้ไม่ใช่ว่า จะง่ายๆนะคะมันก็เลยเกิดคำว่าเจด ก็ไม่แน่นะความสัมพันธ์นี้ก็ยังไม่ได้กลับคืนมาดีหรือ ยังอาจจะเลิกกันก็ได้นะขอดูเดทอีกใบนะ Five of Pentacles Death Five of Pentacles จะ Devil อืมแต่อาจารย์ก็มองว่าคุณก็ เอ่อก็ยังจะกลับไปในความสัมพันธ์แหละถึงแม้คุณจะรู้ว่าการกลับไปในความสัมพันธ์คุณจะอยู่ในลักษณะที่ไม่ชัดเจนเกินกับคำว่าเพื่อน Friend with benefit ก็ว่ากันไปเงี้ยคุณน่ะอยากเลิกนะอาจารย์รู้สึกแบบนี้ถึงคุณจะลดน้อยถอยลงเรื่องความรู้สึกที่ให้แก่เขาแต่คุณก็อยากเลิก เออแต่คุณก็เลิกไม่ได้เพราะวิบากกรรมคุณดึงอยู่ถ้าคุณอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็น third party นะคะรักเราสองสามคนใครคนใดคนหนึ่งติด commitment หรือคุณทั้งคู่ติด commitment คุณกำลังอยู่ในบ่วงวิบากกรรมความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณทุกข์คุณอยากเลิกแต่คุณเลิกไม่ได้คุณต้องแก้ไขวิบากกรรมนะคะหรือว่าคุณโสดก็โสดมาก็จริงแต่ด้วยบุพกรรมร่วมกันมาทำให้คุณเลิกจากเขาไม่ได้ทั้งที่เขาก็ทำร้ายคุณ โดยการที่โฮความสัมพันธ์คุณในลักษณะที่เป็น friend with benefit เนาะมันทำให้คุณแบบเลิกจากเขาไม่ได้มันยังมีความผูกพันมีความรู้สึกผูกทางใจ เออเลิกก็เลิกไม่ได้นะคะเลิกก็เลิกไม่ได้ไปต่อก็ไปต่อไม่สุดอืมในลักษณะแบบนี้เนาะเอออาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณอาจจะติดวิบากกรรมในเรื่องของการผิดศีลข้อสามหรือการทำเอ่อทำแท้งเป็นดวงแบบโดยรวมนะย้ำนะคะไม่ใช่ทุกคนอาจที่จะต้องติดตรงนี้นะดวงนี้อาจจะไม่ได้ดวงคุณนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องดราม่าเด้อบางคนก็ดราม่าไม่เคยทำไม่เคยโน่นอย่างนี้ก็เออดีค่ะไม่ทำเคยทำก็ดีแต่ดวงแบบโดยรวมอาจารย์ไม่ได้บอกว่าเป็นดวงคุณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยู่ในเรื่องของเคยผิดศีลข้อสามมาก่อนหรือเคยทำแท้งมาก่อนนะความสัมพันธ์ถ้าคุณอยู่กับคนคนนี้แล้วคุณรู้สึกว่าทุกข์มากกว่าสุขมีแต่ความทรมานนั่นคุณติดวิบากกรรมเรื่องความรักคือวิบากกรรมจะเจวิลอยู่คุณต้องไปแก้ไขนะคะอืมคุณก็ต้องไปแก้ไขแก้ไขยังไงง่ายๆค่ะ เอ่อ ไปถือศีลปฏิบัติธรรม ถือศีลแปดเนาะ ถือศีลแปด ปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวนะคะ สี่วัน เจ็ดวัน สิบวัน แล้วแต่คุณจะสะดวก แล้วสัญญากับตัวเอง สิ่งที่เคยผิดพลาดไป คุณจะไม่ทำอีก แล้วก็ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ สวดมนต์ไหว้พระ อโหสิกรรมให้กับผู้คน แล้วก็อโหสิกรรมให้กับตัวเอง ให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นพลังงานใหม่ เมื่อคุณกุศลคุณถึงพร้อม คุณใช้หนี้วิบากกรรมไปเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้เจอสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้เนาะ อืม อันนี้คือนอกเรื่องเนาะ มันเห็นแล้วก็บอก แต่สำหรับคนถ้าไม่เชื่อก็อาจารย์ไม่ได้ไอ้นี่ขออย่างเดียวอย่าดราม่า ดราม่าคอมเมนต์ใต้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์ เอ่อ ไม่ค่อยโอเค <laughs> เพราะเป็นดวงแบบรวมๆไม่ได้ดวงคุณนะคะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้ ถ้าใครติดวิบากตรงนี้แก้ไข คุณจะได้เจอคู่ที่ดี เจอความรักที่ดี การงานการเงินมั่นคงนะ อาจารย์ต้องพูดคำนี้นะคะ โอเค ก็จบให้ก็คือสรุปว่าเขาจะติดต่อสื่อสารมาเนาะ แล้วดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ว่ามันทุกข์มากกว่าสุขนะ ทรมานอยากเลิกก็อยากเลิกนะ แต่ก็เลิกไม่ได้ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีกรกฎ ธาตุดินพฤษภมังกร ราศีเมถุน ธาตุลมเมถุนตุลกุม ราศีสิงห์ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีมังกร ราศีพิจิกได้นะคะ ก็จบเรียบร้อย เป็นดวงแบบโดยรวมนะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องเครียดมันมาก ใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรือจะสมัครจองที่เรียนคอร์ส เอ่อ เรียนอ่านไพ่กลุ่มนะคะ ก็ แอดไลน์ Official ทักข้อความมาก็ได้ เดี๋ยวแอดมินเข้าไปตอบ ข้อความก็จะเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะ ก่อน แล้วก็จะมีแอดมินตอบนะคะ ถ้าสนใจจองคิวดูดวงก็ทักเข้ามาหาอาจารย์ก็โอนเท่ากับจองเนาะ <laughs> โอนเท่ากับจอง ขอบคุณจากการไลค์ ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ